โอ้ได้ยินหมาร้องเรียกอีกแล้วครับ ผมว่าคงไม่มีอะไรนะเฮ้ยมีลูกแล้ว มันสมใจอยากแล้วครับสองคนเนี้ย หลังจากที่โดบยาสมุนไพรไปนะ happy ครับ expectation นะ สมหวังนะครับ จะบอกเขาเองไหมที่รักฉันท้องแล้ว ยินดีด้วยครับ
Congratulations.
มันช่างนานเหลือเกิน แต่ยังไงมันก็ยังมีปัญหาอยู่นิดหน่อยนะแถวนี้ไม่มีหมอเลยอ่ะ งั้นเราก็ควรหามาสักคนหนึ่ง ผมรู้จักคนหนึ่งที่น่าจะอยากมาอยู่ที่นี่เขาชื่อหมอไลไว้ แต่เราไม่เห็นเขามานานแล้วนะลองหาดูที่บ้านเขาในบอสตันดู โอ้ให้ไปหาด็อกเตอร์นะครับคือหมออ่ะคือจะคลอดแล้วครับคือท้องอ่ะนะแต่ว่าแถวนี้ไม่มีหมอเลยครับ เราไปที่บอสตันกันก่อนครับ บอสตันนี่เรามีแบบ fast travel ไว้เพียบนะเราเน้นตรงกลางๆหน่อยแล้วกันครับ อันนี้คือเราจะมาหาหมอก่อนนะ เรามาหาหมอก่อนเราจะยังไม่ไปทำภารกิจเข้าร่วมสงครามนะครับ คือหลังจากนี้มันจะยุ่งแล้วไงคือมันแบบ มันจะเริ่มเข้าสู่สงครามกลางเมืองแล้วอเมริกา โอเคครับหมออยู่นู่นครับ งั้นเราไปตรงนี้นะ เนี่ยเห็นไหมพอผมเปิดอุโมงค์ของแมนสันไว้เนี่ยสบายเลยครับ เราจะไปไหนมาไหนนี่ fast ไปเลยนะ ถ้าใน Frontier มันทำแบบนี้ได้นี่ เสร็จเลยครับบอกเลย แต่ที่นี่เรายังปลอดภัยนะครับเรายังไม่ติดดาวนะยังไม่โดนใบประกาศจับนะครับ ไม่งั้นเราก็ค่อนข้างวิ่งได้เสรีหน่อยนะ เฮ้ยนาย หมอไว้เปล่าครับว้าว เขาเมาแออยู่แถวหัวมุมนู่นน่ะ คุณไปหาเขานะฝากบอกทีผมลาออกมีเรื่องไปทั่วไม่คุ้มถ้าโดนลูกหลงอ่ะผมมีครอบครัวต้องดูแล ต้องไปตามหาด็อกเตอร์นะครับ คุณหมอไปเมาอยู่อีกแล้ว เอ้าโอ้โหเป็นเรื่องแล้วครับ คนเต็มไปหมดเลย โอ้โหนั่นว่าแล้วเชียว รู้งี้เปิดก่อนก็ดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหครับต้องมาช่วยตัวด็อกเตอร์ลีก่อนครับ กำลังมีเรื่องเลยหมอยังไงเนี่ยฮะเป็นหมอยังไงเนี่ยทำไมหมอที่ประเทศนี้ทุกคนนี่ <laughs> ต้องมีเรื่องตลอด ดอกตัวไว้เปล่า ใช่ ผมชื่อคอนเนอร์ เรามีอะไรให้ช่วยฮะ บทความโง่ๆในหนังสือพิมพ์ ทำให้เข้าใจ ผิดอีกหรือเปล่าฮะผมมีข้อเสนอให้คุณไม่รู้ว่าฉันเป็นใครหรือไง ฉันคือหมอที่พวกอังกฤษป่าวประกาศไปทั่วเมืองว่า White Death รู้ไง เพื่อนผมแนะนำมาวาเลนส์กับคูเดน
Warren and Prudence. Prudence is with child and requires a doctor's hand.
คูเดนส์มีน้องและต้องการ หมอดูแลคูเดนท้องแล้ว ฮะ พวกนั้นปั๊มกันมาตั้งหลายปี บางทีไปจากบอสตันอาจจะเป็นสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆเราได้หมอมาแล้วครับ ไปดูว่าเราไปตามหมอมาแล้วเป็นไงบ้างนะ โอ้โหครับ มีเพิ่มขึ้นมา2ที่เลยนะทีนี้ แต่ดูครับ ตอนนี้มันเป็นตอนกลางคืนนะ <laughs> จริงๆแล้ว NPC มันไม่น่าจะมายืนออกันอยู่อย่างนี้นะ
What is it, Prudence?
มีอะไรโฮเดนส์ ฉันรู้ว่ามันโง่
I feel silly bothering you with this, but
ที่ขอให้คุณ ช่วย แต่ว่าเลน ส์เอาผลผลิต
Warren's taking I hear to market in Boston.
ไปขายในบอสตันนู่น ฉันต้อนสัตว์หน่อย
Could you round up the livestock for me?
สิ
I've tried, but this baby in my belly takes the wind out of me.
ฉันจะทำเองแต่เจ้า หนูจะพุ่งออกจาก ท้องฉันแล้ว
Of course.
ได้สิ เดี๋ยวผม จัดการเอง
I will see to it.
โอ้โหครับ โอ้ย ฉันเป็น assassin นะ
Hip, hip, this way.
โอ้ hip hip ครับ hip hip โอ้ฝรั่งเรียกหมู hip hip ครับ มันต้องเอาไปยังไงเนี่ย เอาไปที่บูเดนเหรอ ต้อนหมูครับ เอา โอ้โห ตัวนั้นจะเดินไปนู่นแล้ว เฮ้ย ทำไมมันไม่เดินมาทางนี้แล้ว ต้องใช้ปืนยิงไหมเนี่ยฮะ เข้าไปดิ อ๋อ มี เอาคอกหมูอยู่ครับ ต้องเอาไปเข้าคอกใช่ไหม ไป นี่ไอ้อ้วนเอ้ย
Faster than they look.
วิ่งเร็วยี่เป่งเลย ทำไมมันพิ้วจัง ฮะ ทำไมมันพิ้วจัง ไม่พุงพุยๆเนี่ยฮะ พุงพุยๆทำไมพิ้วอย่างนี้
The things I do for this place.
เออ นี่แหละ บ่นแล้วครับ คอนเนอร์บ่นละ เอ้ย เป็น Lord of Manner ก็ดีอยู่แล้ว เห็นไหม อยากเป็นเพื่อนกับคนนั้นคนนี้ เออ เข้าไป โอ้ย ขอบคุณคอนเนอร์
Thank you, Connor. I could never have
ฉันไม่ คิดจะได้เห็นภาพแบบนั้น
It was my pleasure.
ผมยินดีมาก
Are you well?
แล้วเป็นไงบ้าง
I am,
เยี่ยมเลย ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้แล้ว
and I couldn't be happier.
วาเลน และฉันรอคอยมัน
Warren and I have been waiting a long time for this.
นานมาก
And if truth be told, we could not dream of a better place to raise our family.
และใน ที่สุด เราไม่ขอ ที่ไหนที่จะสร้าง ครอบครัวไปกว่านี้แล้ว โอ้ตอนนี้มีโรงนาแล้วครับ มีวินมิลแล้วนะ แสดงว่ามันต้องซื้อข้าวซื้ออะไรงี้ได้แล้วครับ ตรงสุดนี่อะไรอ่ะ หนุ่มฝรั่งเศสเหรอฮะ หนุ่มฝรั่งเศสตามหารักเหรอ ไปดูหน่อยครับ ฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ จริงๆในส่วนของ story แบบเนื้อเรื่องเสริมนี่เดี๋ยวผมตัดเป็นตอนๆดีกว่านะ ไม่ให้มันปนกันเยอะๆนะครับ